โทษนะ
พี่สาวกูบอกใส่อันนี้ไม่ค่อย work เพราะว่าเฉพาะในวันที่ตะโกน
นี่ค่ะวันธรรมดาพี่สาว
อันนี้ตะโกนน้อยกว่าเพราะมันสีดำคุณคริสหอเขาเขาบอกว่าพลอยเป็นคนตลกเขาก็เลยให้ของตลกแต่กูก็ไม่ได้ตลกตลอดเข้าใจปะคือแบบมือมือถือยังใส่ไม่ได้เลยพี่คริสอันนี้ซื้อมาเจ็ดหมื่น แต่ว่าฉันดูราคาตอนนี้อยู่ที่ประมาณแสนกว่าเกือบสองอะเหมือนกันปะ อันนี้หลักพันอันนี้เจ็ดหมื่น
อันนี้มิวมิวอ่ะอันนี้ลาซาดีอ่ะอุ้ยสวยมากคุณอีกี่บาทสวยมา
เออแต่ว่าทรงจะเป็นทรง เป็นชีปะเป็นชีปะ
ก ดอเชนกับปานาดูส้นสิวุ้ย
สองสองถึงสี่อะไม่เกินเนี่ย
โทษนะเหมือนจะไม่มีอะไรแต่หยิบขึ้นมาอ่า
มาลอ
บ้าหรอ
เสียค่ะ
วายนี่คือขุมทรัพย์โจรขึ้นก็ไม่รู้หรอกเนี่ยจริงๆเออ
อันนี้กูร้องไห้ Happy Birthday ค่ะส่งมาให้
โอ้ยจากชาแนลเลย
น้ำตาไหล น้ำตาไหล
เขารู้ สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับนะคะเข้าสู่พังตู้ สำหรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะบอกได้เลยว่าเธอคนนี้อยู่มาตั้งแต่ยุคตลับเทปถึงแม้ทุกวันนี้เราจะก้าวเข้าสู่ยุคดิจิตอลแล้ว YouTube เอ่ยอะไรเอ่ยแต่เธอคนนี้ก็ยังตามมาและอยู่ทุกยุคทุกสมัยไม่เคยหายไปไหนเลยเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่อลังการค่ะคุณพลอยหอวังค่ะว้าว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ว้าว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแบบโชว์
เอ๊ะแปลกๆเหมือนไม่รู้เลย
แปลกๆสีชุดก็แป
แป
ล
ลกๆ
กๆไม่เอาจริงนะที่เมื่อกี้เปิดรายการมาเหนื่อยไหม
เอาตรงนะแสบคอนิดหน่อย
ก็เลยเอาเป๊ปซี่มาให้ค่ะ
ขอบคุณมาก
แต่เป็นเป๊ปซี่แบบไม่มีน้ำตาลค่ะ
กินแล้วจะได้ไม่ต้องรู้สึกผิดใช่ไหม
แล้วสีแบบนี้แบบที่เราใส่อย่างนี้
อืม
รสชาติอะไรไหมคะ
กลิ่นราสเบอร์รี่เท่านั้นแต่อันเนี้ยเราเคยเห็นเมื่อนานมากมาแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่เขาเคย
คือเขากลับมาขายเหรอ
ใช่เขากลับมาขายแต่ว่าไม่ได้มีตลอดนะมันเพิ่งมามีตอนช่วงนี้แล้วก็ไม่ได้มีแบบว่าขายเรื่อยๆอ่ะ
อ๋อ
feel นั้น limited
อ่ะแต่ก่อนอื่นขอดื่มสักนิดให้ชื่นใจ
อ่ะเดี๋ยวสิเอาสิเธอแต่ว่าจริงๆแล้วว่านางมีสามขนาดอยู่นะกระป๋องและขวด
อ่ะ
comeback อร่อยเบอร์นี้นะคะไม่มีเอา
ปังนี่
โอ้โอ้อุตตาสั่นเลยโอ้ อันนี้มันเผ็ดหรือมันอะไรวะ
มันซ่ามันสดชื่นมันมีความแบบว้าวอย่านึกออกมาอ่าจังสันละ
ไม่เผ็ดเลยอ๋อโอเค
เออ
ได้แบบไม่มีน้ำตาล
ตอนนี้เราพร้อมมากเลยที่จะไปพังตู้พี่พลอย
ได้เลย
เราเริ่มเลยเดินขึ้นบันไดทั้งหมดประมาณแปดสิบสี่ชั้น
ไม่มีแค่ชั้นเดียวเองโอ้โห
อ๋อโอเคโอเคทุกคนไปกันค่ะ
ไปค่ะ
พร้อมแล้วค่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่ชั้นสามสิบสี่เรียบร้อยละ
ไม่ใช่ชั้นสามเฉยๆ
เดี๋ยวเราจะมาพังตู้กันเห็นว่าพี่พลอยชอบเป็น feel แบบ Vintage
ชอบค่ะชอบจริงๆการซื้อของเสื้อผ้า Vintage อะมันคือเสื้อผ้าที่เราไม่สามารถเจอตามท้องตลาดได้แล้วบางทีมันอาจจะมีแค่ชิ้นเดียวก็เลยเป็นคนชอบซื้อเสื้อผ้าแบบนั้นก็
อยากเห็นสักหนึ่งตัวได้ไหมซื้อที่ไหนก่อนไอ้ของวินเทจพวกเนี้ย
ตึกแดงตึกแดงตัวนี้
ฉันก็เป็นห่วงแมวโอเค
ตัวนี้เพิ่งซื้อมามันก็จะเป็นแบบว่าเสื้อเชิ้ตปกติแหละพอดีไปกับแม่ก็เลยรู้สึกว่าแม่เขาชอบเสื้อเชิ้ตเป็นลายๆก็เลยซื้อตามเขาอุปทานหมู่อ่ะเข้าใจ
อืม อ๋อ
feel ป่ะแบบคนซื้อเราก็เอาแต่ละซื้อบ้าง
อ๋อ
อันนี้มาในราคาแบบสองร้อยอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
เดี๋ยวเราไปใส่กับกางเกงยีนหรือเอาไปใส่ match ให้มันดูแบบเท่ขึ้นมาหน่อยจะได้ไม่ต้องหวานมากก็ดูได้
แปลว่าพี่พลอยคือไม่ได้เน้นแบรนด์มากจะแบรนด์ไม่แบรนด์ได้หมดเลย
ได้หมดเลย แต่มันก็มีมีหลายอันแบบอย่างเช่น Vintage เงี้ยไปซื้อที่อเมริกามา
มีอีกไหม
มันเป็นเสื้อแข่งอ่ะแบบเหมือนคนขี่จักรยานเขาอาจจะเป็นคนตัวใหญ่
นี่ไม่ใช่เสื้อหรือเปล่านี่ชุดหรือเปล่า
เป็นคือเขาอาจจะเป็นคนตัวใหญ่ไง แต่ว่าเราเอามาใส่เป็นเดรส
เธอนี่คือยาวจะถึงหัวเข่าฉันแล้วจ้าฉันชอบ
เออ มันก็จะแบบเออเอาไปใส่ได้
เออ Vintage แบรนด์
Vintage เหรอนี่นี่นี่อันนี้นี่กางเกงเมื่อกี้เพิ่งเห็น
เออตกใจอะไร ก็คุย
อันนี้กางเกงโมชิโน่ค่ะจบ
อันนี้คือแบบเวลาเราเราเราซื้อกางเกงตัวเนี้ย เราจินตนาการว่าใส่กับอะไรอะพี่
เราแค่ชอบลายเลยอ่ะ มันก็เลยแบบเอามาซื้อมาเลยเราไม่ได้จินตนาการว่าเราต้องใส่กับอะไร แค่รู้สึกว่ายี่ห้อนี้ชอบจัง แล้วก็ชอบลายมันหายากมันแบบแปดศูนย์ดีอะไรเงี้ย
อันนี้จำได้ไหมว่าซื้อมาเท่าไหร่
ก็เลยชอบ ประมาณพันนะ แต่ซื้อที่อเมริกานะ
ราคาย่อมนะ
ย่อมดีเราไม่ได้ซื้อของ Vintage เรารู้สึกว่าเราไม่ซื้อของแพงขนาดนั้น
อเมริกาเนี่ยเขาไปซื้อกันที่ไหนหรอ
ตลาดถ้าไป แอล เอ มันจะชื่อว่า Rose Bowl
อ๋อเหรอ
มันจะเป็นตลาดใหญ่มาก แล้วก็แบบมีแบบเสื้อผ้าเต็มไปหมดเลยอะไรเงี้ย
อยากไปจังเลยอะโท
ชอบมากชอบอะไรอย่างงี้มาก
มาที่ Y ทู เค ขอเสื้อผ้า Y ทู เค แบบสักหนึ่งในฐานะที่พี่อยู่มาทุกยุคทุกสมัยค่ะ
อันนี้ของเพื่อนแต่ว่าอันนี้เป็นแบรนด์ใหม่
อุ๊ยน่ารักจังเลยอะสีแบบสีแบบ ราสเบอร์รี่สุดๆเออ
สุดๆป่ะ แต่ว่าก็ใส่ไม่ได้บ่อยนะ ใส่แบบว่าวันที่แบบอยากจะแรงๆเป็นงานอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยจะใส่อันนี้
เออ
ชอบมากจนถึงกระถึงท่านอะไรปะซื้อสองตัว
นี่คือแบรนด์ไทยเหรอ
แบรนด์ไทย ชุดนี้
โทษนะพี่สาวกูบอกใส่อันนี้ไม่ค่อย work เพราะว่าเฉพาะในวันที่ตะโกนนี่ค่ะวันธรรมดาพี่สาว
อันนี้ตะโกนน้อยกว่าเพราะมันสีดำแต่ความตะโกนของมันนั้นเป็นสีรุ้ง
เฮ้ยเก๋นี่คือชื่อแบรนด์อะไรอ่ะ
ชื่อแบรนด์ I Wanna Bangkok
เอาเหรอ่
ใช แต่ว่าชุดอันเนี้ยคือเขาก็ไม่ได้มีขายแบบเป็นไซส์นะเว้ย คืออันนี้ต้องตัดตามไซส์เราอะอะเออ
ฮะแต่นี่ขายาวมากเลยนะเนี่ย
วิแรงนะแก
ไม่ใช่ไม่ใช่
วิแรงนะ มันต้องใส่ส้นส้นสูงเยอะๆไงมันจะได้ดูขายาวๆไง
ไม่ใช่ อ๋ออ๋ออ๋อ ไม่ก็ไม่บอกโอเคโอเคมันมันมันรวมส้นสูงแล้ว
เออเออเข้าใจยัง เออ มันรวมส้นสูงแล้วแบบสี่นิ้ว
อ๋อ
แต่เอาจริงๆนะชุดเนี้ยเป็นชุดที่เราเลือกที่จะไปถ่ายงานกับเป๊ปซี่มา
อืม
ก็ถ้าเกิดใครอยากเห็นความซ่าความเปรี้ยวก็ไปดูได้เลย
เออ เอาล่ะทีนี้อยากจะรู้ว่าเสื้อผ้าตัวไหนของพี่พลอย
เออ
ที่แพงที่สุด
แพงที่สุด
อืมตัวนี้แหละฉัน
เห็นไหมล่ะตัวเนี้ยแพงสุด <laughs> เอาสูทละกันพลอยรู้สึกว่าสูทแพงสุดแล้ว
อืม
สูทบาลองพลอยรู้สึกว่าลงทุนกับ outerwear เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอ่อข้างนอกอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
พวกข้างนอกมันจะคุ้มกว่าพลอยรู้สึกว่าพลอยใส่กับอย่างอื่นได้ไป match กับอย่างอื่นได้ เรารู้สึกว่าถ้าเราซื้อเสื้อผ้าเราก็ควรอยากให้มันคุ้มหน่อยถ้ามันแพงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอย่างตัวนี้ซื้อมาเท่าไหร่อ่ะ
จะจะเป็นแสนเอาอ่ะ อันเนี้ย คือมันจะชอบตรงที่มันเป็นไหล่แบบไหล่ตั้งอ่ะ
อ๋อ
นี่ไหล่ชีจะตั้งอย่างนี้เลย
อ๋อ
ถ้าแจ็คกี้ใส่มันจะเห็นว่ามันเป็นไหล่ตั้ง
วาสนาอิจักกี้นะ
<laughs>
ยังยังเพิ่งได้ไหลเดียว
อันพลอยชอบอันนี้
ฉันดูไหลตั้งหรือยัง ตั้งมา ก อุ๊ย อันนี้มันเหมือนเป็น
มันมีมันมี
ใช่ไหมลูก ปกติอะถ้าไหลตั้งๆอย่างเงี้ย เราจะรู้สึกว่ามันจะเป็นเหมือนฟองน้ำหนุนๆใช่ปะแต่อันเนี้ยมันดูเหมือนไม่ใช่ฟองน้ำอะเหมือนเป็นแท่นไม้อะแต่มันก็ใส่แล้วก็
เออ เออมันจะเป็นเหมือนแบบ
ดูภูมิฐานดี
ใช่ไหมล่ะ เออดูเป็นคนไหลตั้งดี
เออ แต่ เฉียดหลักแสนเวอร์อ่ะขอสภาพที่ไม่รอด
เออใช่
ไม่รอดเลย
อันนี้มีคนให้มา
สุด
คืออันนี้ไปถ่ายงานที่อเมริกาแล้วยี่ห้อที่อเมริกาเขาเขาส่งมาให้
เออ เออ อ๋อ แล้วทำไมมันถึงไม่รอดอ่ะ
เออ ไม่รู้ดิมันรู้สึกว่ามันแบบฉันรู้สึกเหมือนฉันเหมือนเป็นแบบนกกระจอก <laughs> ไม่ได้ใส่เลยรุ่นเนี้ยอันนี้เอาจริงมัน
มันเหมือนนกก็โอเค
เห็นปะ
มันเหมือนนก
เข้าใจ feel ป่ะเออ
อ๋อโอเคเราถามแม่ไปว่า คือมีชุดไหนที่ใส่เราไม่รอดไหมนางก็ตอบฉันกลับมาว่าชุดไหนที่ไม่รอดก็ต้องทำให้รอดให้ได้
ใช่มันก็จะเป็น
ถูกไหมแปลว่าชุดนี้ยังหาทางไม่ได้
feel อย่างนั้น ยังหาทางไม่ได้เอออาจจะแบบเออรองเท้ามันยังไม่เข้ากับมันหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะรู้สึกว่าเออยังไม่ใส่แต่ถามว่ามีชุดไหนไหมที่ไม่รอดถ้าไม่รอดกูไม่ซื้อค่ะ
อ๋อ อ๋อ เออ
เอออันอันนี้คือเรื่องจริงถ้าไม่รอดกูก็จะไม่ซื้อถ้ารู้สึกว่ามันโดนบังคับมาเราก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้เรารู้สึกว่าเราต้องรอดกับมัน
เออ อืม อืมฉันเห็นลายจ้า นี่คืออะไรคะเนี่ย เหมือนจะเป็น brand new Brandname
อันนี้มันเป็น bootleg เขาเรียกว่า bootleg มันจะไม่ได้เป็นของยี่ห้อนี้เลยบางทีเขาเอาเสื้อเสื้อสปอร์ตใช่ป่ะแล้วเขามาเขียนพิมพ์ว่าแบบ Christian Dior หรืออะไรอย่างเงี้ยแบบอย่างเช่นตัวเนี้ยมันก็ไม่ใช่เป็นของเขาจริงๆ มันจะเป็นเหมือนแบบ bootleg อะ
คือเหมือนเอากระเป๋าหลุยมาตัดเย็บเป็นในอีกรูปแบบหนึ่งอะเหรอ
อ่ะหรือเอาหรือเอาหนังที่เป็นของหลุยแล้วมาเขียนคำว่าไนกี้
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความ feel อย่างนั้นอยู่ตอนแรกจะซื้อให้พี่โอ๊ตเอาไปใส่เล่น
อ๋อ
ยังไม่ได้ให้สักทีก็เลยเอาเก็บไว้เองแม่งเลยเพราะว่าเขาตัวใหญ่ไงเราใส่ได้ที่ไหนอะลากพื้นแล้วเนี่ยนอนแล้วมั้งเนี่ยดูดิ
อ๋อ
ไม่ได้
กรุณาเดินมาเอาด้วยค่ะอยู่ซอยข้างๆ
มา ใช่มาเอาหน่อย
เขาบอกว่าพี่อ่ะชอบซื้อเสื้อยืด Vintage เป็นจำนวนมาก แล้วลืม
มีช่วงหนึ่งทำบ้านอยู่
เออ
แล้วไอ้ผ้าม่านมันยังไม่มาเราก็เอาเสื้อสีดำ
อ๋อ
เอาเสื้อสีดำไว้ตรงข้างกระจกแล้วก็คือแดดมันก็ส่องใช่ป่ะเราก็พับพับพับแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคืออย่างนี้ค่ะเห็นรอยไหม
เออ เฮ้ย ทำไมมันถึงเป็นรอยอ่ะ
เพราะว่ามันเป็นรอยพับค่ะนี่ไง
แดดกัดเหรอ ว้าย บาลองมีค่าตรงกลางหนู ใครก็ได้เอาเป๊ปซี่มาให้ฉันอีกทีสิ
กูร้องไห้เลยกูอย่างนี้เลยอะ ฮะมันเป็นอย่างนี้ได้ด้วยเหรอไม่เคยรู้ว่ามันสามารถกัดได้ถึงขนาดนี้กูโกรธมาก
ไม่และคำถามคืออ่ะโกรธมากแต่คำถามคือทุกวันนี้นางเป็นรอยแล้วก็ยังอยู่ที่เดิมแต่ว่ามีม่านแล้วไง
ก็ยังอยู่ที่เดิม
มันมีวิธีไหมคะสำหรับใครที่ติดตามพังตู้อยู่ตอนนี้
เออบอกหน่อยดิมันต้องไปย้อมอะไรได้ไหมวะมันย้อมสีแล้วมันจะแบบไม่เป็นด่างไหมวะหรือว่ามันจะเป็น
เออลอง ลองเขียนมาดูนะคะคอมเมนต์ด้านล่างนะคะว่า
เอออยากรู้บอกหน่อยอยากรู้มากว่า
อืมทำยังไงได้บ้างค่าตรงกลางเลยดูสิ
แจ็คกี้เราพี่ใส่อันเนี้ยครั้งเดียว
หรอ
ครั้งเดียว จริง
อ่ะตัวนี้คือมายังไงก่อนเนี่ยตัวเนี้ย
อันนี้น่าจะอะไรไม่รู้อะ
อะไรคีเปอร์สักอย่าง
เอออะไรก็ไม่รู้อะแบบแบบซื้อตามไอจีอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยอะพลอยอะเราชอบลายเสือเราชอบลายเสือเออเป็นคนชอบลายเสือก็เลยแบบจะมีพวกลายอย่างงี้อยู่
โล อ๋อ
ก็เหมือนในหนังที่พี่พลอยเล่นเลยอ่ะ
เขาเอาไปจ้ะเขาเอาไปจ้ะเขาบอกอุ๊ยอันนี้น่าสนใจเพราะอ่าโอเค
วัน เออก็ดีเหมือนกันเนาะเออ
ได้เลยแกก็มายืมเสื้อผ้ากูเองด้วยเอออ่ะโอเค
เออเออเก๋ๆ
น่าสนใจ
แต่ฉันช็อก เอฟ บี ที อันนี้ว่ะ
แบรนด์ชื่อ ที แอน ที แล้วเขาไป
อ๋อฮะ
co กับ เอฟ บี ที แล้วชีก็ทำแบบรุ่นพิเศษให้
เอฟ บี ที อ่ะเธอเสื้อผ้าออกกำลังกายอ่ะ
เออใช่ไหมล่ะ ใช่
มันมาขนาดนี้แล้วอ่ะ
ใช่มันเก๋
นี่ก็ เอฟ บี ที อ่ะ
ในช่วงเวลาที่เราชอบโรลเลอร์สเกตเราก็จะมีเสื้อผ้าที่มันใส่กับรองเท้าโรลเลอร์สเกตได้
โอ้
อะไรอย่างนี้
ย
ใช่เก๋มากค่ะ
นี่คือชุดอะไรอ่ะ
พาด้าเออก็จะเป็นอย่างนี้คนอื่นเขาก็จะเลือกสีดำสีอะไรไม่จ้ะสีส้มสะท้อนไปเลยเพิ่งใส่ไปงานพาด้าเองที่ผ่านมาก็ใส่กับกระโปรงสีดำแล้วใส่แล้วมันหุ่นดีมันเอวมันเข้าแบบปักปักอย่างนี้เลย
นี่คือเดี๋ยวนะ Prada ใช่ อันนี้ใส่ไปไหนอ่ะ
ก็เลยชอบ
อืมตัวนี้จำได้ไหมเราซื้อมากี่บาท
ประมาณ
นานนมหมอ
นานมากแล้วอะน่าจะไป
ถึงห้าไหม
ประมาณแถวแถวนั้นสี่ห้าแถวเนี้ย ตอนนี้
แต่มันเก๋เป็น item คนเก๋
เออ
ใช่ เมื่อกี้เราบอกไปว่าเราอยากจะทราบไปในส่วนของกระเป๋าได้ยินมาว่าคุณคริสหอได้ทำการให้มาด้วยอยากเห็นใบนั้นเป็นใบแรกเลย
อ่า คุณคริสหอเขาเขาบอกว่าพลอยเป็นคนตลกเขาก็เลยให้ของตลกแต่กูก็ไม่ได้ตลกตลอดเข้าใจปะคือแบบมือมือถือยังใส่ไม่ได้เลยพี่คริสเป็นไรเอ่ยส่งอันนี้มาให้บอกว่าเป็นมึงมากกูไม่เคยใช้ทุกคน
อ๋อ
พี่กี้เข้าใจยังแบบ
ไม่ไม่ไม่เลิกคือทุกคนมันดูเป็นรองเท้าจริงจังเลยนี่คือรองเท้าของจริงที่เย็บซิปเพิ่มจ้ะ
แล้วกู เย็บซิปเพิ่มแล้วมีนี่จ้ะ
มีสาย
มีสายแค่นี้เลย
แล้วรองเท้าเบอร์สามสิบเจ็ด
ชั้นสามแปด จบผิดทุกอย่างทุกข้อ
เฮ้ยนี่มันใส่ได้จริงๆเลยนะเนี่ยเนี่ยข้างในเขาก็เย็บมาให้เป็นเป็นรองเท้าที่ใส่ได้จริงๆเนี่ยข้าง
เธอใส่อะไร
สามแปด
อ้าวก็จบอย่างเงี้ยแล้วลองไม่ได้
อ่ะถือว่าเป็นของที่สามารถเป็นได้ทั้งกระเป๋าและของตกแต่งถูกต้อง
ตกแต่ง เนี่ยอ่ะดูสิวางไม่ได้เลยเนี่ยโอ๊ยอ่ะอันนี้อันนี้ Vintage อันนี้ซื้อมาเจ็ดหมื่น
ฮะ
แต่ว่าฉันดูราคาตอนนี้อยู่ที่ประมาณแสนกว่าเกือบสองอะ
ฮะ
จริงค่ะขึ้น
จริงหรือไม่คะที่เขาบอกว่าคุณพลอยหอซื้ออะไรแล้วของมักจะราคาขึ้น
เสื้อผ้าไม่ได้เป็นตลอดแต่ของแบบอย่างเช่นรถอย่างเงี้ยจะขึ้นรถยนต์อะข้างล่างอะ สองคันอะ
เราคิดว่าแบบกระโปรงกระเป๋ารองเท้าไม่
คุณพลอยหอสามารถทำให้ราคารถขึ้นได้นี่อันนี้ก็ทำให้คุณก็ทำให้เขาขึ้นเหมือนกัน
แต่ว่าอันนี้ซื้อมานานแล้วประมาณมีสี่ปีแล้วเราเลือกของเรารู้สึกว่าเออเราเอาอันที่เราชอบแล้วเราใช้แล้วบังเอิญมันขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ชาแนลซื้อไปตอนนี้ก็ขึ้นหมด
อ๋อ แล้วปกติพี่เป็นคนใช้กระเป๋าแบบไหน
เข้าใจปะ ชอบใช้กระเป๋าใหญ่กระเป๋าใบนี้ก็ชอบใช้บ่อยเป็นแบบเละๆเทะๆยิบแซง
อันนี้คืออะไรคะ อ๋อโหใหญ่มา
ใหญ่เกินตัวปะคนอื่นเขาใช้อย่างนี้ใช่ปะแล้วพอดีใช่แต่ฉันคืออย่างนี้แล้วพอดี
ก เออ โอ้โห
อันนี้รุ่นจำชื่อไม่ได้อะแต่ว่าชีก็แบบว่าเป็นแบบโบโฮอะแบบใหญ่ๆเออชอบชอบเละๆเทะๆอุ้ยใบใบนี้ใช้เดินทางบ่อยใช้ใบนี้
หรอ มันใหญ่ยังไงใบนั้น
อุ้ยยังมีของอยู่
อ๋อสำหรับขึ้นเครื่องเหรอ
แต่ใบเนี้ยเล็กอย่างเงี้ยพลอยใส่ได้หมดเลยนะแบบของใส่ได้เยอะมาก
ซึ่งอันนี้เป็นของ
บาลองค่ะซื้อมาตอนเซลล์ไม่ได้ซื้อตอนมันออกก็ไม่ได้แรงมากค่ะประมาณห้าห้าหมื่นื
อืม อ ม
คุ้มมากแบบยมไม่ไหวแล้วอะตอนเนี้ยเออ
แต่โยมมันก็ยังสวยอยู่นะ
ใช่
ถ้าในหมวดหมู่ของกระเป๋าเนี้ย ใบไหนที่แพงที่สุดคะ
เนี่ยก็ที่อย่างเงี้ยก็ไม่พูดเห็นปะล่ะ
ไม่พูด ใบไหนแพงสุดพี่พลอย
พอๆกันใกล้ๆกันหมดแต่ว่ารู้สึกว่าตอนที่ซื้อแล้วก็แย่งชิงกันคือเอหลุยซูพรีมอะ
ทำไมถึงแย่งกันอะเพราะอะไรอะ
เพราะมันเป็นหลุยแล้วมันเป็น Supreme ด้วยมันก็เลยคนก็เลยแย่งกันแต่ว่าสำหรับพลอยอะพลอยซื้อจากที่ช็อปเลยมันก็เลยแบบโอเคราคาไม่ได้แรงมากแต่ว่าคนส่วนใหญ่จะซื้ออันที่มันเป็นสีแดงแต่รู้สึกว่าสีแดงมันแบบมันตะโกนเกินเรารู้สึกว่าอันนี้มันแบบเออมันแบบ
ตอน อืม อืม
อุ้ยเป็นหลุยอุ้ยไม่ใช่ Supreme อุ้ยเป็นหลุยหรือเอ้ยสุ
อ่ะอย่างงี้
อ๋อมีความสับสน
จับสน
อ๋อ
อ่ะอย่างงี้เออ
อ๋อซึ่งใบนี้ตอนพี่ซื้อออกจากช็อปคือกี่บาท
อุ้ยเป็นแสนนะ
แล้วราคามันขึ้นไหมขึ้นไปจนถึงเท่าไหร่เพราะมันซื้อยากนี่ขึ้นไปจนถึงเท่าไหร่
ขึ้นขึ้น แต่ว่าพลอยก็ไม่ได้สนใจแล้วเพราะกูไม่ได้จะขาย
อ๋อแล้วมีใบไหนเนี่ยที่แบบว่าซื้อมาแล้วก็ไม่น่าจะซื้อเลยชีวิตเนี้ย
เออ อะไรอย่างงี้ไหม
อันนี้เหรอที่รู้สึกว่าซื้อมาทำไมอะเหรอ
บาลองไหมหรือไงมันเป็นบาลองคอกกูซื้อมาทำไม ซื้อมาทำไม
ไม่เคยใช้เลยใช่ไหม
กูไม่เคยใช้เลยกูซื้อทำไมเพราะเรารู้สึกว่าเออคอกเราเก๊กมันอายใส่คอกอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ชอบนะตอนหลังเราก็มาชอบเขาเราก็เลยรู้สึกว่าเอองั้นเป็นแบบกระเป๋าดีกว่าเอามาใส่เงี้ยเอ
อ๋อแล้วซื้อสีเขียวสุดๆ
อ อ่ะนี่อันนี้อันนี้ก็ไม่ได้ใช้เลยแล้วก็เป็นพังแล้วเนี่ยดูดิคือพลอยซื้อมาไม่ได้สภาพดีขนาดนั้นอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะเป็น
อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็เลยได้ประมาณนี้แต่ว่าตอนนี้ราคาอันนี้ก็ขึ้นสุดๆเหมือนกันตอนที่พลอยซื้อพลอยซื้อมาประมาณสี่ห้าหมื่นเหมือนกันแต่ตอนนี้ไปเช็คได้เลยเพราะว่าราคาขึ้น อันเนี้ย จริงๆอันเนี้ยไปเช็คได้เลย
แสนหนึ่งเลยเหรอ ชนหนึ่งเอออยากออกกล้องนี้นักนั่นแหละเยี่ยมเยี่ยมถูกต้องอุ๊ยอย่ากัดนะอย่ากัดเออ
เออ เห็นไหมล่ะ <laughs>
อย่ากัดกระเป๋านะมันแพงกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่รองเท้าอยากรู้ว่าคุณพลอยหอวังปกติเขาใส่รองเท้าแบบไหนและเดี๋ยวจะได้ไปให้อาหารแมวด้วยนะคะเอาเลย่ค่ะทุกคนคะไปในส่วนของหมวดหมู่รองเท้ากันเลยค่ะ
ค่ะ ใช
หมวดหมู่รองเท้ารองใจซะหน่อยดีกว่าเออ
ตึง
เข้าหมวดหมู่ไม่ถูกเลยค่ะรองเท้า
วางเละเทะเหมือนกัน
เอ่อรองเท้าที่ใส่บ่อยที่สุดมีไหมคะพี่พลอย
ตอนนี้ใส่คู่นี้บ่อยสุดค่ะบูท
ไหน หา
ชอบใส่บูทรองเท้าบูท
อันนี้คือ everyday look เหรออุ้ยพี่รองเท้าเยอะมาก นี่คือ
คู่เนี้ยเป็นคู่ที่พลอยอ่ะชอบมากตอนนี้เพราะว่าจริงๆพลอยหามาตั้งแต่ต้นปีแล้วแล้วพลอยหาไม่ได้เลยเพราะว่าไซส์หมดบ้างหรือราคามันแพงถ้าซื้อแบบ resale อย่างเงี้ยมันจะแพงมากเพิ่งมาได้เมื่อเดือนที่แล้วต้นเดือนแล้วความเซียนของพลอยว่าอยากได้อันนี้มากพลอยก็เลยไปดูอันคล้ายๆกันเหมือนกันปะ
อือฮึ อ๋อ โอ้
อันนี้หลักพันอันนี้เจ็ดหมื่น
ฮะ
ใช่อันนี้ความเสี่ยงคือซื้อมาเสร็จปุ๊บอ้าวเจอ
อันนี้มิวมิวอะ อันนี้ลาซาดีอะ
เธอแต่ว่าอันเนี้ยเอาไว้แบบเหมือนเราไป festival เราไปอะไรต่างๆเราก็ใช้เดทเทไปเลย
อ๋อเอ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 อเข้าใจได้
ชีเป็นนิ่มเป็นอะไรอย่างนี้เห็นป่ะแต่ว่าอันนี้เป็นแบบ
เออเป็นนิ่มเป็นเบา เป็นนิ่มเป็นหนัก
เออเป็นหนักไงชอบ
เออ เออแต่เป็น everyday look ของพี่
ฉันใส่ได้ตลอด
รอคอยมานาน
ฉันชอบมากคือใส่กางเกงขาสั้นแบบขาดขาดกับเสื้อยืดแล้วใส่บูทปุ๊บฉันดูเท่เลย
อยากทราบว่ารองเท้าที่พี่เคยซื้อแพงที่สุดมันกี่บาทอะ
ประมาณหกหกถึงแปดหมื่นถ้าเกินนั้นคืออ้วกแล้วไม่ได้แหละ
คู่ไหนที่ไม่แพงแต่ชอบ เออเออไม่แพงแต่ชอบไม่แพงแต่แบบใส่บ่อย
เฮ้ยแพงแต่ชอบมากใส่บ่อยเหรอ
เออเท้าไฟน้องเท้าไฟของ Prada มันจะมียุคหนึ่งที่ทุกคนต้องมีไฟติดเท้า
รองเท้าบัลเล่อันนี้ก็ใส่บ่อย
ไม่ได้สนใจฉันเลยเห็นปะ
อันนี้ใส่แบบไปเมืองนอกแต่ว่าใส่ในประเทศเราด้วยแล้วกูเจออะไรเนี่ย
ว้ายอะไรอะกบเหรอ
สตรอเบอรี่เหรอมึงทำไมกูมีสตรอเบอรี่อยู่ในนี้
อบแห้งเหรอ
เป็นไปได้นะเพราะว่าฉันเพิ่งกินสตรอเบอรี่ไปก็อาจจะเป็นไปได้
อันนี้แล้วก็วิ่งออกนอกเฟรมกูไปเฉย
ไปทิ้งก่อนฉันไปทิ้งก่อนชอบคู่นี้เพราะว่ามันเป็นแบบเหมือนมันใส่ลุยๆแล้วใส่ไปเมืองนอกได้อุ่นด้วยอะไรเงี้ยแต่ต้องเอาไปเอาสตรอเบอรี่ออกก่อนนะ
อ๋อ อ๋อ
อันนี้จริงๆมีสีแดงด้วยแต่ว่าสีแดงอ่ะขายไปแล้ว
แล้วน้องคืออะไรทำไมตะบิดตะบันบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวอ่ะ
ชีเป็นของ Camper แล้วชีก็จะเป็นรุ่นแบบรุ่นอันเนี้ยของเขามีหลายสีมาก
อันนี้คือใส่สบายใส่นุ่มเหรอ
ใส่นุ่ม
อันนี้ราคาประมาณคู่หนึ่งเท่าไหร่เนี่ย
อุ้ยไม่แพงอันนี้แบบเป็นหลักพันค่ะ
หรออืม
แล้วชีก็จะมีแบบเหมือนตัวนี้มาให้ด้วย
มันคืออะไรเนี่ย
สมมุติว่าอันนี้เริ่มดำปุ๊บอยู่ก็เปลี่ยน
อ๋อ
เออ
นางมีความใส่ใจผู้บริเหรอ
ใช่ feel นั้นอันนี้ก็ชอบมากอันนี้ใส่ไปแบบ
อื ม
festival เหมือนกันฉันใส่อันนี้ไป festival นะ
แม่ใส่ชาแนลเป็น festival
แต่ว่าอันเนี้ยมันช่วยอะไรว่าพอฝนตกอ่ะชีไม่เปียกเลยชีเช็ดออกได้ตลอดเลยอันนี้หกเจ็ดหมื่นประมาณนั้น
นิว
ใช่ทันที
มันเป็น feel ยางๆนะนี่
ก็คือเอาน้ำฉีดอย่างนี้เลยนะฟู่อย่างนี้เลยใช่
แล้วข้างในมันไม่เป็นอะไรเหรอ
ไม่เป็น
อ่ะถือว่าคุ้มค่าอืมถือว่าคุ้มค่า
คุ้มอันนี้ใส่คุ้มแล้ว
อยากดูส้นสูงของคุณพลอยหอดีกว่าปกติเวลาเราจินตนาการถึงคนพลอยหอเราจะแบบเออก็แบบบูทแหละรองเท้าผ้าใบแหละอะไรเงี้ยแต่ส้นสูงคือ นี่ขนใครคะเนี่ย
นี่อะไรอย่างนี้
ก็สูงเฉียดฟ้าอยู่นะ
ใช่ชอบอะไรสูงๆแล้วก็ต้องแหลมนิดนึงทรงจะเป็นทรง
หุยสวยมากคู่นี้กี่บาทสวยมา
เป็นชีปะ เป็นชีปะจำไม่ได้แล้วว่าแต่ว่าประมาณแบบแถวๆเนี้ยแหละสี่ห้าหมื่นเนี่ยแหละสี่หมื่นนะประมาณ
ก ดอเชนกับบานาน่าดูส้นสิวุ้ย
สองสองถึงสี่อะไม่เกินเนี้ยมีคู่หนึ่งที่ชอบมากแล้วก็พยายามแบบไม่ยอมขายสักทีทั้งที่แบบส้นมันแบบเยินไม่ไหวแล้วแล้วต้องเอาไปซ่อมแล้วไปซ่อมกลับมาก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ก็เลยไม่รู้ว่ามัน
อ่า เออเออ ไหนดูดี
เนี่ย คู่เนี้ยมันไม่รู้ยังเป็นอย่างเงี้ยมันมันเป็นตอนแรกมันเป็นสีดำหมดเลยแล้วพอไม่รู้ว่าเขาเคลือบแว็กหรืออะไรมันเลยกลายมาเป็นแบบเนี้ยอืมแล้วก็ชอบมากนี่ของ Alexander Wang
ทำไมเราถึงชอบ
ทรงมันทำให้เท้าดูดูเล็กแล้วก็ดูแบบยาวน่ารักพอดีแล้วมีส้นสูงด้วยแล้วมันเป็นรองเท้าเหมือนอารมณ์แบบพวกแคชชูอย่างเงี้ยเลยเลยชอบอันนี้ก็น่ารัก
อ๋อ ไหน อุ้ยน่ารัก
นี่ กุชชี่หนักมาก อันนี้ไว้ใส่กับตัวชุดราสเบอร์รี่ที่พลอยใส่ถ่าย
เลย
ad อะ
อ๋อ
เออ มันจะได้พอด
ชุดที่ถ่ายงานลูกีค้าโอ้ที่เราคิดกันว่าแล้วทำไมขายาวจังคือนางใส่กับรองเท้าคู่นี
เออก็ดูลอง ใช่ไง้แก
อื
ส้นสูงสุดเลย
ม มีรองเท้าแตะบ้างไหมบ้านเนี้ย
มีรองเท้าแตะมีนี่อ่ะ Birkin อย่างเงี้ยอ่ะรองเท้าแตะแบบส้นอย่างเงี้ย
หนู หนูดูรองเท้าแตะบ้านเขาจ้ะทานโทษนะจีวองชี บิดของส้นเท้า
อ้าวนิ่มไหมล่ะ
มันก็สบายอยู่นะว่าไปบุญบาป
มันนิ่มไหมล่ะ เออพี่คริสแต่ก่อนไม่ชอบพลอยใส่คู่อะไรอย่างงี้แล้วพอมาซื้อพวกนี้มานานมากอันนี้คือคู่แรกที่ซื้อแบบทรงอย่างงี้ใช่ปะ
อุ๊ยเป็นของชาแนลหรอ
ใช่จนมันพังหมดแล้วดูดิพี่คริสบอกว่าเหมือนรองเท้าคนแบบเจ็บขาแบบเหมือนคนแบบขาหักแล้วแบบใส่เฟือกอะไรอย่างงี้บอกเหี้ยเหมือนกันนะไม่
อ๋อซื้อ ใส่เฟือกหรออ๋อ <laughs> ระหว่างนี้นะคะเดี๋ยวเราจะให้แม่ลูกเขาได้ผูกสัมพันธ์กันก่อนเพราะตอนนี้ลูกดูคันๆเนาะแล้วเดี๋ยว เออเออเดี๋ยวเจอกันรอบหน้าแต่เดี๋ยวขอพักก่อนก่อนเนาะ โอ้ย
เฮ้ย
เหนื่อยวันนี้รู้สึกแบบ energy ขึ้นขึ้นลงลง
ขึ้นลงลงเหรอ
ใช่อยากจะพักอยากจะดื่มอีกแล้วกองเราเนี่ยเขามีความเลิศนะ
ทำไมล่ะ
การพักดื่มน้ำของเราในวันนี้เป็นในส่วนของนี่จ้า เป๊ปซี่ไม่มีน้ำตาลกลิ่นราสเบอร์รี่
ค่ะ ใช่แล้วฉันคือตุนไว้เลยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะมันไม่ได้มีขายตลอด
เออ อ๋อ จริงเหรอพี่พลอย
จริง
รู้ได้ยังไงเนี่ยทั้งหมดเนี้ย
พอเป็นแฟนคลับของเป๊ปซี่อยู่แล้วพอก็เลยรู้ว่าเขากำลัง
อืม
comeback ต้องซื้อตุนเข้าไว้นิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหายไปค่ะเพราะว่าเขามากันช่วงนี้แล้วคนเรียกร้องเยอะมากเพราะว่ารสเนี้ยเป็นรสที่แบบอร่อยมากเป็นรสที่สดชื่นกินแล้วมันแบบไม่ได้หวานจนเกินไปเพราะมันมีน้ำตาล
อืม
เฮ้ย โอ้โหเชื่อแล้วว่าอร่อยคุณ
คอแห้งหนูทำพังตู้แล้วคอมันแห้ง
ก็
วันนี้ฉันรู้สึกดีใจมากที่ลูกค้าของเราเข้ามาเป็นเป๊ปซี่นะคะ
ใช่แล้วทุกคนได้ดื่มกันด้วยนะเพราะว่าเรากินกันไม่หมดค่ะมันมีเยอะพลอยตุนไว้เยอะใช่
อืม แต่พี่พลอยอะสีที่ตุนเยอะเราอะมีตุนบ้างไหมกองเราเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวบอกก่อนคือสามารถซื้อได้ทางที่ เซเว่น อีเลฟเว่น หรือว่าร้านค้าทั่วประเทศได้เลย
อ๋อ ทีมงานไปหาซื้อกันให้เต็มที่เนาะรอบหน้าเราจะได้มีดื่มกันด้วยอ่ะพักกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปพังตู้กันต่อค่ะ
จริงค่ะจริงค่ะ
มาถึงความเป็นเครื่องประดิวเครื่องประดับเมื่อกี้ฉันตกใจมากฉันคิดในใจว่าวิเทปนี้ถ่ายเร็วละ
เออ
เพราะว่าของมีน้อยของมีแค่แบบไม่กี่ชิ้นแต่พอฉันบอกฉันจะถ่ายเครื่องประดับขนาดคุณพลอยทำกันก้มลงไปแล้วควานเอาอันนั้นออกมา
เออ นี่ชีอยู่นี่มันเยอะแล้วมันก็จะมีพวกแก๊งแว่นด้วยคือเราจัดเป็นแคท
อันนี้ accessory ใช่ปะอันนี้เป็นแว่นตาแว่นตา นี่ยางมัดผมกิ๊บเกิบ
ยางมัดผมกิ๊บผมเข็มขัดเล็กๆน้อยๆอะไรต่างๆไว้ห้อยคออะไรอะไรอย่างนี้
อ่ะมาเลยจ้าสามชิ้นยี่สิบสามชิ้นยี่สิบโทษนะเหมือนจะไม่มีอะไรแต่หยิบขึ้นมาอ่า
สามชิ้นยี่สิบ โทษนะอ่า
อ่า
อ่า
ก็คือมีสุดๆ อันนี้อะไรอ่ะ
บาลองเซียกา
บ้าเหรอ วายนี่คือขุมทรัพย์โจรขึ้นก็ไม่รู้หรอกเนี่ย
เอาจะชอบซื้ออะไรแบบอย่างเงี้ยแหละหลังๆโตยิ่งโตขึ้นจะยิ่งชอบซื้อแบบ
จริง อันนี้ไม่สัก
accessory ที่มันแบบแพงขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เพราะอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเป็นคนชอบพวกเครื่องหัวชอบสร้อยชอบอะไรอย่างงี้มากเสื้อผ้าพลอยใส่แบบบนได้แล้วก็สิ่งที่จะทำให้มันดูดีขึ้นคือพวกเครื่องประดับ
อืม อันนี้พี่จำได้ไหมว่าซื้อมาเท่าไหร่ไอ้พวกแบบอะไรแบบเนี้ย
หมื่นแก๊งหมื่น
แก๊งหมื่น
เนี่ยอันนี้ Vintage
อี Vintage พวกนี้มันไปซื้อที่ไหนอ่ะ
อันนี้ซื้อตามเว็บเลยตามอินสตาแกรมตามอะไรอย่างนี้เลยชอบ
แต่แบบนั้นน่ะมันจะชอบเสี่ยงพี่พลอย
หรอ แท้ไหมอะหรอ
ก็เราก็ เราก็ดูคนหน่อยดิคน
เออ
มันยังไง
อ่ะขอทริคในการซื้อเครื่องประดับที่จะไม่ใช่ของปิ้วของปลอม
เออ ไม่โดนหลอก เราก็จะดูของที่เขาลงว่าเป็นยังไงลูกค้าเขาเป็นยังไงคน follow ประมาณเท่าไหร่
ก็คือความเชื่อมั่นของร้านใช่ไหม
ดูรีวิวนิดนึงใช่แล้วลองคุยกับเขาลองถามเชิงเขานิดนึงว่าเออสภาพเป็นยังไงขอดูตรงทรงอื่นภาพอื่นได้ไหมคือเราดูจากหลายๆเว็บนิดนึงว่าของอันเนี้ยมันมีจริงๆไหมมันไม่ใช่แบบว่าอยู่ดีๆเราก็ตายใจของนี้ซื้อเลยไม่ใช่อ่ะเนี่ยที่คาดผมชาแนลเนี่ยเรารู้สึกว่าพวก
อืม อ๋อ อ๋อ อุ้ยหรอ
accessory พวกเนี้ยบางทีเราเสื้อผ้าเราไม่ได้แพงมากแต่เราใส่ accessory เราดูคนรวยขึ้นมานิดนึง
เมื่อกี้ตอนอยู่ตรงนั้นนะฉันดูไม่ออกเลยเธอว่าเป็นของ
ชอบ
Brandname อะมิวมิวเธอ
เนี่ยอะ เราจะรู้สึกว่าแบบเสื้อผ้าเราจะจักได้แต่ของ accessory ให้มันดูแบบอุ๊บ
เออ จึงเลยดูแพงนี่
เออแบบ แพง คุณแพงนี่คุณเอออะไรอย่างงี้แล้วความโง่ของฉันอันนี้คือเอาไปซ่อมใส่ครั้งเดียวแล้วก็เพิ่งไปซ่อมเพิ่งกลับมาคือเราอะใส่เสร็จปุ๊บใส่ไว้ในกางเกงยีนเอาไปซักหมุนปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บหลุด
เออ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  ทำไมอะ เอา เอาแล้วไปซ่อมที่ไหนอะ
เอาไปซ่อม ก็ไปที่ร้านเลยให้เขาซ่อมให้
อู้ความรู้ใหม
ใช่ เออ คือจริงๆแล้วแบบเหมือนเข็มขัดหรืออะไรก็ตามที่เราซื้อจากแบรนด์อ่ะเขาสามารถตัดให้ได้นะเจาะรูให้ได้ด้วย
่ อ๋อเหรอ
เราใช่อยู่แค่ต้องบอกเขา
เห็นว่าคุณพลอยขาดไม่ได้เลยคือสร้อยกับต่างหู
ใช่คืออาบน้ำกับมันเลยก็หูสร้อยอาบน้ำไปเลย
ขาดไม่ได้เบอร์นั้น
วันนั้นเลยมันจะมีสร้อยอันนึงที่พลอยชอบใส่มากตอนนี้คือมันยานไปหมดแล้วเว้ยเป็นสร้อยที่แบบเขียนตัวเป็นสี่เหลี่ยมแล้วเขียนตัว พี เขาบอกว่าทำไมของคุณพลอยอ่ะห้อยมาถึงนี้ของกูยานค่ะกูมัวแต่เช็ดแล้วเช็ดไปกูลูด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 มันก็ยาน
อ๋อ
ของเขาอยู่แค่นี้แต่ของกูอยู่นี่แล้วเขาก็ถามกันทำไมของคุณพลอยยาวจังเขาบอกคุณพลอยตัวเล็กอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อ๋อ ทางร้านก็พยายามจะ save คุณพลอย
เออ ตอนนี้ก็ไม่ได้ใส่ตอนนี้ก็อยู่ที่เดิม
ตอนนี้คือเส้นโปรดนะปัจจุบัน
ตอนนี้เป็นเส้นโปรดอยู่สองอันนี้อันนี้พิงโก อันนี้เป็นสีทองความพิเศษมันคือเห็นเพชรเพชรอันนี้ปะเหมือนพ่อเสียใช่ปะเขาก็จะเหมือน
อ๋อ อัฐิเหรอเอาอัฐิไปใส่เหรออ๋อเหรอ
เออใช่ แล้วพลอยก็ให้เพื่อนทำสร้อยให้ใช่
เก๋อะอ่ะแว่นเนี้ยนะอืมไหนฉันดูซิอันไหนที่มันเข้าใจยากมาก
เออ นี่เลยค่ะ อันนี้มีกระเป๋าตังค์
หนู
ไม่มี
โคตรเพชร
โอเคอันนี้ของเจนนี่ Gentle Monster
อ๋อเหรอ่
ใช
อุ้ยพี่แต่ว่ามันไม่ใช่ว่าไปแล้วมันจะได้ทุกคนนะอะไรแบบเนี้ย
ใช่โชคชะตาเท่านั้นแหละ
โอ้
พอดีทำงานให้เขาด้วยแล้วเขาก็เลยแบบว่าชอบตัวไหนเราก็เลยจัดเลยตัวนี้
อ๋อ ซึ่งทรงแว่นที่พี่ชอบใส่คือทรงอะไรอ่ะ
ที่เป็น signature ที่ใส่บ่อยคือพวกแก๊ง cat eye เหมียวเหมียว
อ๋อเมียวเมียวอ่ะ
อันนี้ของ Bonnie and Clyde ซื้อที่อเมริกาค่ะ
มีแว่นที่ซื้อมาพลาดไหมเคยซื้อมาพลาดไหมใส่แล้วไม่รอด
อะไรอย่างเงี้ยดูดิฝุ่นเกาะไปเลยอันนี้ของ Dior Vintage เรารู้สึกว่ามันแบบอืมมันยากอยู่ไม่รู้ว่าไม่ได้ใส่เลยอ่ะ
มันก็รอดนี่
อันเนี้ย อันนี้ก็แพงนะ แต่ตอนพลอยซื้อไม่ได้แพงมาก
วิเหรอ
ขึ้นแล้วเวอร์ซาเช่
อ่ะสวยตอนนั้นที่ซื้อเท่าไหร่
เอออันนี้ก็ปีละ อุ้ยหลักแปดพันเลยอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้ก็
แล้วทุกวันเนี้ย
มันเคยขึ้นไปถึงสี่ห้าหมื่นอยู่
จริงเหรอ
ใช่ ใช่ใช่ขึ้นไปสี่ห้าหมื่นอยู่
และไปน้องเครื่องประดับแบบจริงจังดีกว่าเพราะเมื่อกี้ฉันแอบเห็นอยู่ว่าพี่พลอยเป็นคนมีนาฬิกาเยอะอยู่นะ
แก๊งนาฬิกาแบบจริงๆเราอยากได้ Cartier แต่เราได้การ์ตูนแทนไง Cartier แต่ cartoon ทรงเหมือน Cartier แต่ว่าเราได้การ์ตูนมันเป็น
อ๋อ อย่ามาพี่ต้องชอบไม่งั้นพี่ไม่ซื้อหรอก
ใช่ชีใส่เป็นแบบว่าหลักพันมันก็เอาสนุกสนุกเราไม่ต้องคิดมาก
อุ้ยมันน่ารักอ่ะ
ใช่ไหนปะ อันนี้กูร้องไห้เขาให้มาเป็นเหมือนแบบช่วงวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยเปิดมาเป็นนาฬิกากูอยากได้มากอันนี้แต่คือกูแบบเออตั้งคิดอยู่ว่าจะซื้อดีไหม Happy Birthday ค่ะส่งมาให้
อันไหน ทำไม เออ โอ้ยจากชาแนลเลย
น้ำตาไหล น้ำตาไหล
เขารู้ถึงข้างในของเราว่าเราต้องการอะไร
รู้เลย น้ำตาไหล อันนี้ Cartier ซื้อมาห้าหมื่น
ฮะ เราไปซื้อจากไหนคะที่ห้าหมื่นเนี่ย
ลาย Vintage เลยอันนี้แปลก
ทรงเนี้ยมันมนมันน่ารักมันละมุนนีมันดูเป็นแบบผู้หญิงตัวเล็กอะ
ก็เลยแบบซื้อเลยเพราะว่าทรงมันแปลกขึ้นมานิดนึงอะไรเงี้ย
โอ้ อุ๊ยน่ารัก
แบบนี้อ่ะอันนี้ Alexander Wang ใส่เป็น choker หมา
แหวงใหญ่มาก
ใหญ่มากอ๋อมันไม่ได้จบแค่ Wang อย่างเดียวมันจบที่บาลองด้วยค่ะ
แม่มันชอบอะไรขนาดนั้นปอกข้องปอกคออ่ะ
แล้วก็จะมี accessory Vintage อย่างเช่นชาแนลเนี่ย
โอ้ใหญ่อยู่นะ
เออก็จะเป็นอย่างนี้
อ่ะสวยอันนี้คนอะไรซื้อตุ้มหูเป็นฝาเป๊ปซี่แล้วไม่ใช่ฝาเป๊ปซี่ธรรมดาเป็นฝาเป๊ปซี่ไม่มีน้ำตาลกลิ่นราสเบอร์รี
เออ อ่ะก็เก๋ๆไง ถูก เบอร์รี่่ก็ให้มันจบ
เท่านั้นอ่ะระหว่างนี้นะคะให้คุณพลอยเขาได้ทำการเก็บของให้เข้าที่เข้าทางก่อนด้วยความที่วันนี้เรามีลูกค้ามารู้สึกปลื้มปิติยินดีเราก็เลยได้ทำช่วงพิเศษมาแต่ว่าจะเป็นอะไรเดี๋ยวต้องไปติดตามช่วงหน้าค่ะเดี๋ยวขอลุกก่อน
อืม
และก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะพังตู้ช่วงพิเศษของเรานั่นก็คือช่วง Do and Don't ธรรมดา อี พี มากไม่เคยมีช่วงพิเศษเลยวันนี้ happy มาก อุตส่าห์เจอตัวแม่ทั้งที ให้คุณแม่หยิบจับอะไรมารวมกันกลายเป็นการแต่งตัวทริปเก๋ๆ feel ซ่าแบบว่าชิคนิดนึง แล้วก็บอกด้วยว่าอันไหนควร
อืม
do อันไหนควร don't
อ่าโอเคอ่ะฉันเจอกระโปรงแล้วที่เป็นไปได้ว่าจะเป็นราสเบอร์รี่
อ่า วายน่ารัก
ชีก็จะเป็นแบบกระโปรงหนังๆหน่อยอย่างงี้ใช่ปะเป็นหนังแบบหนังปลอมใส่แล้วมันเออลอกไป
เออ เออ
เออ
เออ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 
แล้วชีไม่ฟิตมากชีเป็นเหมือนกระโปรงแบบทรงเออย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นขาเราก็จะดูเล็กขึ้นท่อนบนเราควรจะเป็นอะไรที่ไม่ต้องแบบว่า
เออเออเออ
เล็กมาก
อันไหนลองดูซิ
เป็นเสื้อลายอย่างงี้ไหมก็จะเป็นไปได้
ก็ดู วาย ทู ดีนะ
อ่ะนี่ใส่กับถุงเท้ายังก็รอดอยู่นะเออญี่ปุ่นเนี่ยชุดนี้ได้เลยนะ
เอาเอาได้แล้ว
เออ
อ้าว
แล้วก็แบบหารองเท้าแบบว่าที่เดินสบายเพราะว่าเราต้องไปทั้งคืนกับกระเป๋าหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวเอากระเป๋าแจมแจม
ฉันได้เหรอ เออเออกระเป๋ากระเป๋าสักหนึ่งใบซิกระเป๋าสักหนึ่งใบ
แจมแจม
เป็นคุณหนูที่อยากออกไปใช้ชีวิต
เห็นไหมล่ะ
แล้วคุณก็อาจจะมีอ่าแว่นอีก
มือไม่มีแล้วนะ
อ่ะอ่ะเห็นแจ็คกี้ชอบแว่นอันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้
อ่า เป็น feel
ดึบ
แบบนี้
อะไรอย่างงี้อ่ะอ่ะ
แบบนี้ อ่ะ
ได้ไหม
แล้วก็มีการถือกระเป๋าแบบนี้
เออแล้วตอนกลางคืนก็คือคาดหัวขึ้นไปเลย
อ๋อ
อ่าจบ แต่ที่ขาดไม่ได้เลยค่ะคือเป๊ปซี่ไม่มีน้ำตาลรสชาตินะคะเป็นกลิ่นราสเบอร์รี่ค่ะนี
อื
่
ม และวันนี้นะคะขอขอบพระคุณอยากจะกราบบริเวณหัวนมด้านซ้ายของลูกค้าอันสุดแสนจะน่ารักของเรานั่นก็คือเป๊ปซี่ไม่มีน้ำตาลกลิ่นราสเบอร์รี่นะคะ เพราะว่าถ้าไม่มีเขาเนี่ยเราก็จะไม่ได้คุณพลอย
ใช่แล้วค่ะ
มาพังตู้ในวันนี้ วันนี้ขอบคุณพี่พลอยมาก
ขอบคุณค่ะแจ็คกี้
ขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วก็ฝากแฟนๆทุกๆคน
ฝากเป๊ปซี่ด้วยนะคะไม่มีน้ำตาลแบบนี้นะกลิ่นราสเบอร์รี่นะคะตุนไว้เลยค่ะเพราะว่าเขามีขายแค่จำนวนจำกัดด้วย
อืม โอเค วันนี้เราสองคนไปก่อนแล้วนะคะ
ค่ะผม
กับพังตู้ค่ะ บ๊ายบาย
มันมีคนที่แบบแยกของตัวเองออกมาเพื่อเอาไว้แจกคนด้วยเหรอ
ของอะไรนะ
จริง
เอาไว้แจกกับเอาไว้ขายมันก็มีอยู่
ขอดูหน่อยสิไอ้ที่แจกอะมันคืออะไร
อันนี้อ่ะอ่ะ อันนี้อันนี้แจกให้แจ็คกี้ได้อันนี้ให้ได้ใส่ได้เปล่าเอ่ยอ่ะเสื้อยืดอ่ะอันนี้ให้ได้อ่ะก็สุนัข
เอามาก่อน เอามาก่อน เอามา อันนี้แหละอันนี้คือถูกต้องเสื้อสุนัขรัดเป็นของฉันเองจ้ะอ่ะ
สุนัข เออ อ่ะ
เก็บของหนูไปเก็บกล้องได้เลย
เก็บคอ
ตอนนี้กลับบ้าน ดูคลิปพังตู้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ตรงนี้นะคะ แล้วก็กด subscribe ตรงนี้นะคะ หรือว่าดูคลิปอื่นๆของช่อง One Playground ได้ตรงนี้เลยค่ะ